เอาล่ะสตาร์ท ตอนนี้ถ่ายที่ Mount Eden โอ๊คแลนด์ นิวซีแลนด์ครับ บ๊ายบายพายฮัลโหล แมงโก้ แอมเม่โอเค เดี๋ยวพ่อจะเปิดเพลงคอนสารเนาะ ละทีนี้ คนคอนสารมาอยู่นิวซีแลนด์ฟังเพลงเลยนะครับ ตาม music ให้ดู Mount Eden ข้างล่างข้างหน้าเป็นตัวเมืองโอ๊คแลนด์แม่จับน้องพายไปนะ เดี๋ยว ลมมันลึกมากเลยนะเนี่ยนี่ภูเขาไฟเก่า โอ้โหน่ากลัวเว้ย ปากปล่องภูเขาไฟเก่า มาพาย พาย พายแม่เกิดโอ้มันก็ชอบ <laughs> โอเค แต่ว่าถ่ายสายก่อน ไปเดินไปเรื่อยไป น่ากลัวมากเลยนะข้างล่างเห็นไหมเนี่ย บ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามสะพานไปนะครับอยู่นอร์ทชอร์ครับ เคยลงไปแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย ลึกมากเลยโหน่ากลัวจริงๆ <laughs> ไม่ถ่ายตอนนี้กำลังทำมิวสิก video อยู่โบกมือหน่อยเด็กๆ ส่งกล้องมาให้พ่อหน่อย กล้องให้พ่อหน่อย
เอาพ่อมานั่งข้างๆตรงนี้อะ นั่งกับเด็กๆ
โอเคมาพ่อถ่ายต่อ <laughs>
เฮ้ยมันถ่ายอุ้มน้องสองคนสิให้พ่อให้พี่ชายอุ้มอ่ะ นะพี่ชายเขาถ่ายรูปให้
เดี๋ยวพ่อไปถ่ายวิวก่อนนะ โอ้ทางโน้นเป็น Mount Eden นะครับ Mount Eden ฟังเพลงต่อไปครับ โอเคแป๊บหนึ่งเธอ
อยู่หม่องใดบ่สุขใจคือคอนสารสนุกสนานงานบุญยิ่งใหญ่ บ่โศกบ่เศร้า พวกเขาสุขใจบุญเดือนสี่ปีใหม่ ไปรวมหัวบุญ หมอลำใหญ่ขาดบ่ได้จ้างมางั้น วงใหญ่มาตรฐานลำกะมันเตยกะมวนเอาศาสตร์มาปู นั่ง
พายทำไรลูก
ล้วนอ้ายติดอ้ายบ่าวมักมวนชวนกันก่อนยอดใจ
No, that's alright, thanks.
Thank you very much.
<laughs>
He not normal.
ไม่เป็นไรเหอะ
เสียงแค้นเจ้าจังเป็นห่าวจังเป็นมวนเสียงโหดโหยหวนกินดีดส่วนโดดดีดองพระเอกมาร้องนางเอกนางรองมาลำ
พายไปเอาขนมเข้ามาทำไมลูก
ไปหยิบขนมเข้ามาเฉย
เออ
เออไปขอแค่เราลูกขอแค่เราไม่ถึง
อย่าลืมบ้านกินเกิดอย่าลืมถิ่นกำเนิดมองอยู่เคยกิน อย่าลืมภาษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไปทำมาหากินอย่าลืมถิ่นคอนสา
ตรงนู้นเป็นภูเขาไฟลังกิโตโต้ครับไกลมากเลยนะ
หาวจังแม่นมวนเสียงโหดหอยหวนพินดีดส่วน
<laughs> ทิ้งเลย เขามองอยู่แล้ว
เขาก็หันมองอยู่เขากลัวเราไปทิ้งขยะไง ไป
ถือมันเลย
เร็ว ถ่ายที่ทิ้งนี่
โอ้มีคนจูจีกันด้วย
ไปทำมาหากินอย่าลืมถิ่น คอนสา
บ๊ายบาย